สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่าน วันนี้เราจะมาแนะแนวในเรื่องของ การสมัครเข้าศึกษาต่อในปีการศึกษา 2564 นะฮะ รุ่นที่
ใช่เราจะเรียกว่า
24 แล้วก็เป็น
FASH 24
FASH 24 TCAS ในปีนี้จะเป็น TCAS 1 รอบเดียวนะฮะ
ใช่ค่ะ รับรอบเดียว
รอบนี้เราส่งเป็นอะไรนะ
portfolio ค่ะ
ใช่เป็นรอบของ portfolio นะฮะ ก็คือรอบเดียวเลย จากก่อนหน้านี้เราจะมีอาจจะมีรอบ 2 รอบ 3 รอบอะไรอย่างนี้ ปีนี้ไม่แล้วนะฮะ ปีนี้มีรอบเดียวเลย เรารับทั้งหมดนะฮะ30 คน 30 คนนะฮะ โดยคุณสมบัติที่สำคัญเลยนะฮะอาจารย์ต้องขออนุญาตดูโพยนะ ก็คือจะต้องเป็นผู้สำเร็จการศึกษาหรือกำลังศึกษาต่อนะฮะในโรงเรียนหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าม.6 นั่นเองนะฮะม.6 หรือโรงเรียนหลักสูตรนานาชาติ หรือโรงเรียนหลักสูตรอาชีวศึกษา และโรงเรียนหลักสูตรตามอัธยาศัยหรือว่ากศนนะฮะ และจะสำเร็จการศึกษาปีการศึกษา 2563 นะฮะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยจะมีอีกองค์ประกอบหนึ่งนะฮะที่อาจารย์เพิ่มมาด้วยก็คือ หรือมีคุณวุฒิตามประกาศของสมาคมที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยนะฮะเรื่องเกณฑ์การเทียบวุฒิการศึกษาเท่ากับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในระบบนะฮะ ก็คือต้องไปศึกษาดูว่าในประกาศที่ออกมาเนี่ยใครที่สามารถเทียบได้เท่ากับวุฒิม.ปลายบ้าง บางทีอาจจะจบการศึกษาต่างประเทศมา ต้องมีเกณฑ์อะไรบ้าง เช่นมีผลการสอบอะไรมา ต้องมาลองเทียบดูก่อนว่าคุณมีคุณสมบัติหรือเปล่านะฮะ
สำหรับน้องๆนะคะที่เตรียมตัวสำหรับแฟ้มสะสมผลงานที่จะเข้าในวิทยาลัยอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะคะ สาขาแฟชั่นสิ่งทอและเครื่องตกแต่งนะคะ เราจะรับสมัครในระบบของมหาวิทยาลัยนะคะ ช่วงวันที่ 5 ถึง 20 มกราคม 2564 เท่านั้นเป็นระบบออนไลน์ด้วยนะคะ ส่วนการประกาศรายชื่อนะคะ ผู้มีสิทธิ์สอบเนี่ยจะเป็นช่วงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ และเราจะทำการสอบสัมภาษณ์กันวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2564 และที่สำคัญเลยเราจะประกาศผลสำหรับผู้ที่จะมาเป็นแฟช 24 นะคะ วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ
หนึ่งในเอกสารสำคัญที่จะต้อง submit เข้ามาหรือว่าอัปโหลดขึ้นมาพร้อมกับใบสมัครแล้วก็หลักฐานต่างๆ นั่นก็คือในส่วนของ portfolio หรือว่าแฟ้มสะสมผลงานนะฮะซึ่งในเกณฑ์เรามีเกณฑ์กำหนดอยู่ว่าเอกสารที่คุณจะอัปโหลดเข้ามาในส่วนของ portfolio เนี่ยจะต้องไม่เกิน 10 หน้า ขนาดไฟล์จะต้องไม่เกิน 25 เมกะไบต์นะฮะ โดยเดี๋ยวอาจารย์บอกโจทย์ก่อนละกัน
ค่ะ
โจทย์ที่ทางหลักสูตรกำหนดในปีนี้นะฮะผู้สมัครในสาขาวิชาแฟชั่นสิ่งทอและเครื่องตกแต่งเนี่ยจะต้องนำเสนอผลงานการออกแบบอย่างน้อย1คอลเลกชันนะฮะภายใต้หัวข้อ BCG และหรือ ภูมิปัญญาไทยในแฟ้มผลงานที่ส่ง
อ๋อ
ขยายความนิดนึงเด็กๆอาจจะไม่รู้ว่า BCG คืออะไร
อืม
BCG เนี่ยเป็นตัวย่อของคำว่า Bioeconomy Circular Economy แล้วก็ Green Economy อันนี้คือ
กรีน
3 ประเด็นหัวข้อนะฮะที่เป็น direction ของอุตสาหกรรมของประเทศเราต่อไปในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูๆเนี่ยต้องไปศึกษาว่าใน 3 หัวข้อนี้เขามีแนวคิดอะไร
อืม
แล้วจะสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับ portfolio หรือแนวคิดในการออกแบบแฟชั่นของหนูได้อย่างไรบ้าง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเลยเนี่ยจะต้องแสดงความสามารถในด้านที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรที่คุณสมัครนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวท่านอาจารย์รวิเทศเนี่ยจะยกตัวอย่างในเรื่องของตัวอย่างของผลงานที่นักเรียนเนี่ยน่าจะเอามาใส่ไว้ใน portfolio กันบ้างว่ามีอะไรบ้างเชิญเลย
ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่าปีนี้เนี่ยเราส่ง
อืม
port เป็นดิจิตอลเท่านั้น แล้วก็การส่ง port เป็นดิจิตอลเท่านั้นเนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องทำเป็นไฟล์ดิจิตอลอย่างเดียวเพราะว่าเราอย่าลืมว่า
อืม
ถ้าเราได้รับการคัดเลือกผ่าน ในรอบ portfolio มาแล้ว
อืม
เราจะต้องมาเจอกันในรอบสัมภาษณ์
อืม
อาจารย์แนะนำอย่างหนึ่งว่า ให้เราคิดเป็นเล่มก่อนที่เราจะสแกนเป็นระบบดิจิตอล
อืม ถูกต้อง
จริงๆ ถ้าเราเก็บรวบรวมไว้เนี่ยในแฟ้มผลงานเนี่ยในลักษณะของ A4 เนี่ย อาจจะในรูปลักษณ์อาจจะเป็นปกเรียบง่าย
อืม
นะฮะอาจจะเป็นสีขาวสีดำหรือสีที่
อืม
สื่อถึงแสดงถึงความเป็นตัวตนของเราก็ได้
ใช่
อืม
ออกมานะครับ แล้วก็รูปลักษณ์ข้างในเนี่ยก็แล้วแต่พวกหนูจะนำเสนอตัวตนของตัวเองเลย
อืมอืม
แล้วก็เอา สิ่งที่เกิดขึ้นใน portfolio เนี่ยสแกนที่สำคัญเนี่ยมา 10 หน้าด้วยกัน
อืม
เอาง่ายๆเลยแค่อาจารย์เปิดหน้าแรกปุ๊บให้อาจารย์ว้าวให้ได้
อืม อืมสู้กัน
อาจารย์มีทริคอีกอันนึงคือในเมื่อเราทำเป็นดิจิตอลแล้วเนี่ยการทำเป็นดิจิตอลเนี่ยมันคงไม่เป็น
อืม
2 มิติอย่างเดียวเนาะ
ใช
ใช่
่
บางทีในรูปแบบของการดิจิตอล
ค่ะ
อืม
เนี่ยอาจารย์สามารถสแกน QR code เข้าไปดูวิดีโอของหนูก็ได้
อืม อ่า
หรือหนูอาจจะทำ IG มี IG มี Facebook มีเพจของตัวเอง
อื ม
หรือมีช่อง YouTube ของตัวเองอาจารย์ก็น่าจะสนใจนะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะแล้วใครที่ได้ผ่านเข้ารอบสัมภาษณ์เนี่ยถึงจะนำผลงานจริง
อืม
ถือมาสัมภาษณ์ด้วย แอบกระซิบนิดนึงนะคะผลงานจริงตอนที่สัมภาษณ์เนี่ยไม่กำหนดจำนวนหน้าแล้ว
โอ้โห
ใช่ค่ะ
อลังการมาก แล้วหนูจะเห็นว่าบรรยากาศในการคัดเลือกที่ผ่านมา 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหนูจะต้องเตรียมตัวขนาดไหน
แข่งขันกันสูงมาก
ใช่ในยุคนี้
ใช่แล้วก็ในส่วนของสิ่งที่จะนำมาถ้าสมมุติว่าถ้าได้เรียกมาสัมภาษณ์จริงๆเนี่ยจำเป็นไหมฮะว่าจะต้องเป็นงานที่เป็นแบบเป็นแฟ้มเป็นงานสองมิติอย่างเดียว
โอ้อันนี้เป็นเล็กๆน้อยๆนะฮะถ้าจะทำเรียบง่ายมันก็อาจจะ
อันนี้เป็นรูปแบบของงานสองมิติ
นำเสนอผลงานเป็นลักษณะแบบนี้ได้
อืม อ่า
หนูอยากจะถือ
อืม
ตอนสอบสัมภาษณ์มาเท่ากัน ให้มันเท่ากันถือแบบเก๋ๆง่ายๆมาลักษณะแบบนี้ก็ได้
อืม อืม
หรือถ้าในวิดีโอที่อาจารย์จะให้ดูเนี่ยบางคนก็มาเป็นกระสอบ
ใช่
มาเป็นชุด
มาเป็นกระเป๋าเลย
มีชุดจริง มีวิดีโอ
มีงานจริงมีเสื้อผ้ามีอะไรอย่างนี้ด้วย
มีเพลง
ใช่ค่ะ
หรือ ตัวเองจะ presentation ตัวเองมาในรูปแบบต่างๆอาจารย์ก็ไม่ว่ากัน
ใช่ ถูกต้อง
หนูจะแต่งตัวที่หนู create ด้วยเสื้อผ้าของหนูเองมาสอบสัมภาษณ์
อืม ค่ะ
ก็ไม่ว่ากัน
อ่า
เพราะว่าเราเรียนแฟชั่น
ใช่
แล้วอยากเสริมอีกนิดนึงอะค่ะสำหรับใครที่เคยส่งประกวดเกี่ยวกับงานสร้างสรรค์
อืม อ่า
หรือผลงานแฟชั่นต่างๆค่ะอยากให้ส่งผลงานประกวดไม่ว่าจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลก็ตามนะคะให้ส่งเข้ามาด้วย
ก็วันนี้คงมาบอกคร่าวๆเท่านี้เนาะอยากสนใจศึกษาจริงๆเรามีคลิปที่ก่อนหน้านี้แล้วซึ่งลง
ค ร่าวๆเนาะ
detail ไปเลยว่า portfolio ที่ดีเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างเดี๋ยวอาจารย์รวิเทศจะ insert เข้ามาให้ดูนะคะในคลิปนี้
แต่จริงๆเราสามารถติดตามได้เรามีช่องทางในการติดตามผลงานของ FASH SWU เนี่ยได้ที่ไหนบ้างอาจารย์หมอ
ก็ใน Facebook ก็จะมีเพจที่ชื่อ Flash Graduate Showcase นะคะหรือว่า IG
IG ใช้ชื่อว่า FASH ขีด SWU หรือ FASH SWU นั่นเอง search เจอเลย
Flash underscore
ใช่
ใช่ค่ะ
สวูนะ
แต่
search เข้า
คะ
จริงๆเราก็จะมีเว็บไซต์อีก fashswu.com
มาค่ะ ถูกต้อง อันนี้ก็จะมีบทความน่าสนใจต่างๆอยู่ด้วย
อีกหนึ่งช่องทาง เอ๊ะเรามี YouTube ด้วยนะ
มี YouTube ด้วยค่ะ
ช่อง YouTube
เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตาม Subscribe ในสื่อต่างๆของหลักสูตรของเราด้วยนะคะ วันนี้ก็เท่านี้นะคะแล้วพบกันในวันสัมภาษณ์แล้วกันนะคะ
ค่ะ
ใช่
เด็กๆ
อยากเจอทุกคน
ใช่ค่ะมาเป็นส่วนหนึ่งของวิทยาลัยอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของพวกเรานะคะ
ค่ะ สร้างสรรค์ค่ะ แล้วเจอกันค่
บ๊ายบ
บ๊ายบา
ะ
าย
ย